สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องสลาสิพามาตำ ตำบักสีดาหน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะนี่ บักสีดาจ้า บักสีดาตำกินส้ม นี่ มีหมูยอ มีมาม่าด้วยจ้า มากินตำส้มกันเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มาจ้า สิมาฟักกันเนาะจ้ะเนาะ กินง่ายๆ ตำบักสีดากิน แซ่บๆเลยจ้า นี่ ตำบักสีดาแซ่บๆ ตำบักสีดาครกใหญ่ๆเด้อจ้ะ สู่พี่สู่น้องกินจ้า อืม อืม ตำเผ็ดๆจักบาด ครกใหญ่ๆ นี่จ้า เอาในใส่น้ำจักหน่อย เสร็จแล้วจ้า ขั้นตำ ขั้นตอนต่อไปเราสิมาตำแจ่ว ตำบักพริกแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ ตำบักพริกแซ่บๆกัน เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เสร็จแล้วจ้า ตำแซ่บๆเลยนะจ๊ะ ตำแซ่บๆเลยจ้าตำบักสีดา นี่จ้ะ ตำบักสีดาครกใหญ่ แล้วก็จ้า ขั้นตอนที่แรกเราสิ ขั้นตอนต่อไปเราก็เทน้ำปลาร้าราดเลยจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า หอมบ่จ้า หอมบ่จ้า ตำบักสีดาจ้า เอามาซิมมันก่อนเนาะจ้ะเนาะ อืม แซ่บอีหลี ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยจ้า นี่ เสร็จแล้วจ้า ตำบักสีดาของเฮา เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้า นี่ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า แล้วเราก็เอา มาม่ากับหมูยอ ลงไปเลยจ้า ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า เมนูตำบักสีดา กินกับหมูยอ ลวกเส้นมาม่าของเรา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า